ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันเห็นสุนัขสีดำตัวโต ฝันเห็นสุนัขสีดำตัวโตแปลว่าอะไร สุนัขสีดำตัวโตเนี่ยในทางความเชื่อของทางยุโรปน่ะก็คือ สุนัขจากนรกนั่นเอง ฝันเห็นสุนัขสีดำตัวโตแปลว่าอะไร ฝันเห็นสุนัขสีดำตัวโตแปลว่าในอดีตเนี่ยท่านน่ะเคยผิดหวังในความรักนะ ในอดีตเนี่ยเคยผิดหวังในความรักแต่ท่านน่ะจะทำใจได้เองความรักที่ผ่านมามันก็เหมือนเรือกระดาษน่ะ เนี่ยคือแฟนสมัยวัยรุ่น แฟนเด็ก อดีตที่ผ่านมานะคุณน่ะเคยรักเขา แต่ตอนนี้เขาโตแล้วเขาก็เลือกคนที่ว่าเขาคิดว่า ดีกว่าคุณ คุณจะทำใจจากอดีตที่เจ็บช้ำได้ ไพ่บอกว่าให้คุณน่ะตั้งใจทำงานหาเงินใช้หนี้ดีกว่า ไพ่บอกว่าให้คุณตั้งใจทำงานหาเงินใช้หนี้ดีกว่า มีคนพยายามจะเอาชนะคุณ หรือไม่ก็คุณน่ะพยายามจะเอาชนะ ให้คุณน่ะเข้าทางธรรมดีกว่า อย่าไปบีบบังคับจิตใจเพศตรงข้าม ผู้ชายไม่ใช่หุ่นกระบอกเหมือนคุณน่ะรักเขา คุณก็พยายามบังคับเขาว่าให้เขาเอาดอกไม้มาให้คุณ ความรักเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของการบังคับจิตใจ เหมือนคุณน่ะพยายามที่จะบังคับให้เขามาเป็นของของคุณ โดยที่ว่าคุณเองอ่ะเป็นการกักขังตัวเองอ่ะไม่ใช่กักขังเขา ผู้หญิงคนนี้พยายามบังคับหุ่นกระบอกให้บอกรับ สาวอ้วนคนนี้ก็ล่ามผู้ชายไว้กับตัว แต่จริงๆแล้วการที่คุณทำเนี่ยเป็นการสร้างความทุกข์ให้ตัวเอง คุณควรเข้าทางธรรม เพื่อให้ตัวเองอ่ะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานดีกว่า เลขนำโชค 6 8 6 8 8 6 6 8 8 6 ท่านใดที่สนใจอยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัว กรุณาแอดไลน์มานะคะ เอ๋จะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิป ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ